งเคราะห์อะไรวะ สงเคราะห์มึงต้องไม่ต้องเสียเงินสิวะ นะ ใช้คำอะ แล้วพี่หมอเข้าไปพี่หมอจะเปลี่ยนให้หมดเลยนะ เป็นการจ่ายสินไหมเจ้าค่ะ สินไหม นะ คำไทยอื่นๆก็มีเยอะแยะนะ จ่ายไหม เคยได้ยินไหมเจ้าคะ คำไทยแท้จ่ายไหม นะ เวลามีการ เอ่อ มีการ เอ่อ เรียกร้องสิทธิ์กันนะ แล้วมีคนที่จะต้องจ่ายสิทธิ์นะ จ่ายไหมเจ้าค่ะ จ่ายไหม เคยได้ยินไหมเจ้าคะ นะ จะเรียกไหมมันให้แบบว่า เอ่อ เอ่อ เรียกไหมให้มันแบบว่าเป็นหนี้ล้นพ้นตัวอะไรพวกเนี้ย นะ ในภาษาโบราณโบราณนะเจ้าคะ เรียกไหม นะ ประกันสังคมต้องจ่ายไหม ไม่ใช่จ่ายเงินสงเคราะห์ นะ จะมาจ่ายอะไรสงเคราะห์เจ้าคะ สงเคราะห์ เอ่อ คนได้รับ คนได้รับเงิน ไม่ต้องจ่ายสมทบสิเจ้าคะ นะ ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยน จะมาสงเคราะห์อะไรบ้าบอคอแตกเจ้าคะ